Historyhunt Podcast เล่าเรื่องประวัติศาสตร์ง่ายๆ สไตล์ผมเอง สวัสดีครับ ผมต้าวัฒไทยครับ และนี่คือปริศนาโบราณคดี รายการนี้ผมจะนำเอาคำถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์และโบราณคดีมาไขมาเล่าให้ฟังครับผม วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องใกล้ตัวครับกับของที่เราน่าจะหยิบใช้อยู่ทุกวัน แต่เราอาจจะไม่เคยสังเกตก็ได้ วันนี้อยากมาชวนคุยเรื่องของวัดที่อยู่ในเหรียญเงินครับผมเหรียญเงินของบ้านเราเนี่ยแหละ รุ่นใหม่เนี่ยไม่มีก็จริงแต่ว่ารุ่นที่แล้วเนี่ยจะสังเกตว่าด้านหลังของเหรียญเนี่ยที่ด้านหน้าจะเป็นรูปของในหลวงรัชกาลเก้าใช่ไหมครับด้านหลังจะมีรูปวัดอยู่เคยสังเกตไหมครับว่าวัดอะไรบ้างที่อยู่ข้างหลังเหรียญ เราจะมาคุยเรื่องนี้กันวันนี้ครับผม เรามาเริ่มกันด้วยเหรียญสิบบาทก่อนเลยซึ่งเป็นเหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดนะครับโดยด้านหลังเหรียญสิบบาทเนี่ยจะเป็นรูปของพระปรางวัดอรุณซึ่งมาพร้อมกับปรางมุมทั้งสี่แล้วก็วิหารสองหลังซึ่งแต่เดิมคืออุโบสถและวิหารของวัดมะกอกซึ่งเป็นชื่อเดิมของวัดอรุณในสมัยอยุธยานะครับโดยมุมที่อยู่บนเหรียญเนี่ยจะเป็นมุมที่ถ่ายจากฝั่งตรงข้ามก็คือฝั่งพระนคร โดยเราจะไม่สามารถมองเห็นมุมนี้ได้แล้วในปัจจุบันนะครับ เพราะว่าถ้าเรานั่งเรือเนี่ยมุมมันจะเอียงไปทางขวา ถ้าเราเดินไปตามท่าเตียนเนี่ยมุมมันจะมีความเบี่ยงนิดหน่อยมันจะไม่ได้ตรงมุมนี้ซะทีเดียวนะครับ ถัดมาถัดมาก็คือเหรียญห้าบาทซึ่งมีรูปของพระอุโบสถวัดเบญจมบพิตรอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งวันนี้ถือเป็นวัดสำคัญที่รัชกาลที่ห้าทรงสถาปนาขึ้นและเป็นที่รู้จักกันในอีกชื่อหนึ่งก็คือ Marble Temple หรือว่าหินอ่อนนั่นเองโดยมุมที่ปรากฏอยู่บนเหรียญจะเป็นมุมที่ถ่ายจากทางด้านหน้าครับถ้าเข้าจากทางประตูหน้าของวัดเบญเนี่ยก็จะเห็นมุมนี้ของพระอุโบสถพอดีนะครับถือเป็นมุมยอดฮิตที่นิยมถ่ายรูปกันด้วยนะครับ ไล่ลงมาลงมาเป็นเหรียญสองบาทซึ่งเป็นรูปของพระบรมบรรพตหรือภูเขาทองวัดสระเกศนั่นเอง โดยภูเขาทองเนี่ยหลายคนไม่ทราบนะครับว่าดั้งเดิมเนี่ยมีความตั้งใจจะสร้างเป็นพระปรางแต่ว่าโปรเจกต์ไม่สำเร็จสร้างไม่ได้ต่อมาในสมัยรัชกาลที่สี่ก็เลยโปรดให้ปรับปรุงรูปแบบให้กลายเป็นภูเขาจำลองทำบันไดแล้วนำเจดีย์ทรงระฆังไปไว้ข้างบนแทนโดยมุมที่อยู่บนเหรียญเนี่ยสามารถสังเกตได้จากตรงพระอุโบสถก็ได้หรือจากตรงพระวิหารพระยืนหรือวิหารพระอัฏฐารสก็จะเห็นมุมประมาณนี้อยู่นะครับ และลำดับลำดับสุดท้ายของเหรียญบาทก็คือเหรียญหนึ่งบาทซึ่งมีรูปของวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วอยู่ด้านหลังซึ่งวัดนี้ถือเป็นวัดสำคัญของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับเพราะว่าสถาปนาขึ้นพร้อมกรุงเลย โดยมุมที่อยู่บนเหรียญจะเป็นมุมจากสนามหญ้าซึ่งถือเป็นมุมยอดฮิตของนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะชาวจีนนะครับที่นิยมไปถ่ายภาพหมู่กันตรงนี้ เราจะเห็น พระศรีรัตนเจดีย์พระมณฑปแล้วก็ปราสาทพระเทพบิดรซ้อนกันแบบเหลื่อมๆโดยจะมีพระอุโบสถอยู่เป็นมุมเล็กๆเห็นอยู่เสี้ยวหนึ่งทางด้านขวาของเหรียญนะครับ ถึงคิวคิวของเหรียญสตางค์แล้วนะครับ เริ่มกันที่ ห้าสิบ สตางค์ก่อนเป็นรูปของพระธาตุดอยสุเทพ พระธาตุสำคัญบนยอดดอยสุเทพภูเขาศักดิ์สิทธิ์ของชาวเชียงใหม่นะครับ และยังเป็นพระธาตุประจำปีมะแมอีกด้วย มุมบนเหรียญจะเห็นว่ามีพระธาตุอยู่ มีรั้วล้อมแล้วก็มีฉัตรอยู่ โดยพระธาตุเป็นพระธาตุสิบสองเหลี่ยมนะฮะ ลองสังเกตดีๆ มุมบนเหรียญเนี่ยจะเป็นมุมที่ถ่ายจากลานพระเจดีย์ครับ แต่จากมุมด้านไหนเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันลองไปเช็คดูได้นะครับ ไล่ลงมาคือเหรียญยี่สิบห้าสตางค์เป็นรูปของพระบรมธาตุเมืองนครจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ซึ่งถือเป็นหนึ่งในพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของคาบสมุทรภาคใต้ และเป็นเจดีย์ที่แสดงอิทธิพลของศิลปะลังกาอย่างชัดเจน สังเกตได้จากองค์ระฆังครับ ปกติเจดีย์เรียกทรงระฆังเพราะรูปทรงมันเหมือนระฆังใช่ไหมครับ แต่ของพระธาตุเมืองนครเนี่ยมันจะดูเตี้ยๆเหมือนขันคว่ำมากกว่า แต่เจดีย์องค์นี้ศักดิ์สิทธิ์ขนาดที่มีเจดีย์อีกหลายองค์ทางภาคใต้ที่จำลองรูปแบบนี้ไปสร้าง อย่างทางพัทลุงก็มีทางสงขลาก็มีนะครับ มุมบนเหรียญจะเป็นมุมที่เห็นพระบรมธาตุแล้วก็มีเจดีย์เล็กๆอยู่โดยรอบเลย ซึ่งเป็นมุมที่ถ่ายจากลานพระเจดีย์เหมือนกัน แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นมุมไหนนะครับ ฮันแน่คิดว่าจบแล้วใช่ไหมครับ ไม่มีทางมีเหรียญที่มีมูลค่าน้อยกว่า ยี่สิบห้า สตางค์ในกระเป๋าเราแน่นอน แต่จริงๆแล้วมีอีกสามเหรียญครับ ซึ่งสามเหรียญนี้มีมูลค่าน้อยกว่า ยี่สิบห้า สตางค์ลงไปอีก ซึ่งจะใช้ในด้านการธนาคารครับ เกี่ยวกับเรื่องการคำนวณภาษี พวกแบบภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่มันจะมีตัวเลขสตางค์ที่มันน้อยกว่านี้ เรามาเริ่มกันด้วยเหรียญสิบสตางค์ก่อน ซึ่งเป็นรูปของพระธาตุเชิงชุม พระธาตุศักดิ์สิทธิ์ในตำนานพระเจ้าเลียบโลกครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระพุทธเจ้าสี่พระองค์ในภัทรกัป ซึ่งก็จะมีกกุสันทะ โกนาคมนะกัสสปะ แล้วก็พระสมณโคดม เสด็จมาประทับรอยพระพุทธบาทตรงนี้ โดยบนเหรียญเนี่ยจะเป็นรูปของพระธาตุเชิงชุม ซึ่งเป็นเจดีย์ในศิลปะล้านช้าง ซึ่งสร้างครอบลงบนปราสาทขอมอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเราก็จะเห็นหลังคาวิหารนิดนึงทางมุมขวานะครับ ซึ่งเป็นมุมที่สังเกตไม่ยาก ไปถึงวัดสามารถเห็นมุมนี้ได้เลยเข้าประตูมาก็เห็นเลยนะครับ ลำดับรองสุดท้ายก็คือเหรียญห้าสตางค์ซึ่งเป็นรูปของพระปฐมเจดีย์ เจดีย์ที่หลายคนเชื่อกันว่าเป็นเจดีย์องค์แรกของประเทศไทย เพราะเราเรียกว่าพระปฐม ที่แปลว่าแรก แต่จริงๆแล้วในชื่อของเจดีย์องค์นี้คือพระประทมที่แปลว่าเจดีย์องค์ใหญ่ สร้างขึ้นในสมัยทวารวดี แต่มีความสำคัญอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าเจดีย์องค์ที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยเป็นผลงานของรัชกาลที่สี่ที่สร้างครอบลงไปบนเจดีย์สมัยทวารวดี ที่ถูกต่อยอดเป็นพระปรางในสมัยอยุธยาแล้วนะครับ มุมบนเหรียญเนี่ยเราจะเห็นพระปฐมเจดีย์พร้อมกับวิหารทิศด้านหนึ่งซึ่งด้วยความที่สีด้านหน้าตาเหมือนกันผมก็เลยไม่ทราบอีกเช่นเคยว่าถ่ายจากมุมไหนนะครับ ปิดท้ายกันที่เหรียญที่มีมูลค่าน้อยที่สุดอย่างแท้จริงนั่นก็คือเหรียญหนึ่งสตางค์ซึ่งมีรูปของพระธาตุหริภุญชัยพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ของชาวลำพูนและชาวล้านนาอยู่บนเหรียญนะครับ พระธาตุองค์นี้ยังเป็นต้นแบบของเจดีย์ทรงระฆังในศิลปะล้านนาอีกหลายหลายองค์เลย แม้แต่เจดีย์ทรงระฆังแบบล้านนาในอยุธยาเองก็สร้างเลียนแบบพระธาตุองค์นี้ไปนะครับแถมเป็นพระธาตุประจำปีระกาด้วยนะฮะ โดยมุมที่อยู่บนเหรียญเนี่ยจะเป็นพระธาตุหริภุญชัยที่มีรั้วล้อมและมีฉัตรครับ เป็นมุมที่ถ่ายจากด้านข้างของวิหารหลวงเป็นมุมที่กว้างที่สุดที่เห็นพระธาตุหริภุญชัยเลยถือเป็นอีกหนึ่งมุมยอดฮิตในการถ่ายพระธาตุเลยนะครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้หลายคนกำลังหยิบเหรียญขึ้นมาดูอยู่บางคนอาจจะหยิบมาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้เพื่อเช็คว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถูกหรือเปล่าหรือบางคนอาจจะไม่หยิบเหรียญออกมาเลยก็ได้เปิดเน็ตเช็คเลยว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ยถูกไหมตรงไหมโดยเฉพาะไอเหรียญแปลกๆพวกแบบเหรียญสิบสตางค์ห้าสตางค์สตางค์เดียวเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงมีวัดที่ผมบอกอยู่บนเหรียญจริงไหมสามารถเช็คได้นะครับ หรือใครอยากไปถ่ายตามมุมบนเหรียญก็ได้นะครับถ้าไม่นับวัดอรุณที่ต้องนั่งเรือถ่ายจริงๆเนี่ยวัดอื่นถ่ายได้หมดไปถึงวัดก็หยิบเหรียญมาเทียบเลยว่ามุมนี้ใช่ไหมแล้วก็ลองถ่ายรูปตามมุมที่อยู่บนเหรียญได้เลยนะครับช่วงนี้หลายวัดอาจจะไม่ได้เปิดแต่ก็ผมเชื่อว่าหลายวัดน่าจะยังเปิดสามารถไปถ่ายรูปได้อยู่นะครับ ก็หวังว่าจะถูกใจกับคอนเทนต์ที่เป็นของใกล้ตัวแบบนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ใน Facebook หรือใน YouTube ให้ด้วยนะฮะโอ้ไหนๆก็ไหนๆละฝากเลยก็แล้วกันทั้งใน Facebook Fanpage ทั้งใน YouTube รวมถึงช่องทางการรับฟังพอดแคสต์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น Spotify Google Podcast Apple Podcast มีหมดเลยนะครับ search คำว่า historyhunt หรือว่าปริศนาโบราณคดีได้ทั้งหมดเลยนะครับใครอยากฟังเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับหรือมีข้อเสนอแนะติชมก็คอมเมนต์ได้เช่นกันนะครับทั้งใน Facebook Fanpage แล้วก็ใน YouTube นะครับช่วงนี้อาจจะอ่านช้าหน่อยเพราะว่ามีงานหลายชิ้นทำอยู่ทั้งวิทยานิพนธ์แล้วก็เรื่องอื่นด้วยอาจจะอ่านช้าบ้างแต่ยังอ่านอยู่นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ